สวัสดีครับ ผมเป็นหนุ่มหน้ามนคนนครไทยนะ โห ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว ลืมเอาข้าวสวยมา นี่บ่ายโมง ไม่เที่ยงหรอก บ่ายโมงแล้วนะ ฮ้อนแท้นะ มาสูบน้ำให้งัวนะ บ่ได้เอาข้าวมา ก็พอดีเลยนะ ในสวนมีต้นมะม่วง ม่วงเลยเฮ้ย สุกอยู่ลูกนึง เอ้ย สุกอยู่ต้นนึงนะ หาเลย แดดฮ้อนจนเบลอนะ ไป รอมะม่วงสุกกันเด้อเขาอะ นี่มะม่วงสุก นี่ม่วงเลยเฮ้ย นี่ แซ่บ เป็นตาแซ่บอยู่วะ นะ เช็ดก่อน มีดก็บ่ได้เอามา กัดตูด กัดตูดเลยนะนี่ โอ้ ปอกง่ายๆ นี่เลย กัด น้ำลาย มดแดงก็หลาย โอ้โห มดแดงหลายแท้นะ ม่วง มดแดงก็หลาย อย่าไปทำตามเด้อ เดี๋ยวยางกัดปากเอานะ ขอบคุณครับ ล้างปาก หาน้ำล้างปากพร้อม กินเสร็จอะ เดี๋ยวมันกัดปากเอา